สวัสดีคร
คัรับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับผู้โชคดีในวันนี้นะฮะ อยู่กับคุณอะไรครับ
โมครับ
อ่า คุณโมนะฮะ เป็นผู้ที่โชคดีสำหรับการมาเข้าคลาสฟัง YouTube Introduction นะครับ วันนี้รู้สึกไงบ้างหลังจากมาเรียน YouTube แล้ว
เอ่อได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะมากเลยครับ
อือหือ
ครับผม
แล้วตั้งใจอยากจะทำช่องแนวไหนฮะ
อ่าคือตอนนี้เนี่ยผมอยากทำเป็นแนวพวกประมาณเอ่อเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ
ครับผมอาจจะเป็นกับพวกการลดน้ำหนักประมาณแบบเนี้ยครับผม ครับ
ครับ อยากให้เชิญชวนคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะ อยากจะมาฟัง YouTube หรือมาศึกษาเรื่อง YouTube หน่อยครับ
อ๋ออ่าครับผมคือจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยอ่า ธุรกิจโลกนะครับมันเริ่มเปลี่ยนละการหารายได้จากทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วคือการลงทุนที่น้อยแล้วก็สามารถเอ่อต่อยอดได้อีกเยอะแยะครับคือ YouTube เนี่ยสามารถโยงไปได้ถึงอ่าเราอาจจะเอา product เรามาลงโฆษณากับทาง YouTube แล้วก็ขายสินค้าต่อได้แล้วก็สามารถส่งลิงก์เนี่ยกลับไปที่เว็บเว็บไซต์เราอีกทีนึงเพื่อกินค่าโฆษณาอะไรตรงนี้ได้อีกคือสามารถโยงต่อยอดได้อีกหลายทางเลยครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเยอะเพียงแค่ตัดสินใจลงมือทำ
ใช่ครับ
แล้วเห็นช่องทางการประชาสัมพันธ์ของเราผ่านทางไหนครับ
ใช่ครับ อ่าผ่านทางเว็บไซต์ครับ
อืม โอเค นะครับ อยากมีโอกาสโชคดีแบบนี้ ได้รับความรู้โอกาสดีๆ แบบนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับที่อาคารวรรณสอนนะครับ ทุกวันพฤหัสครับ โอเค วันนี้เราสองคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ